เย้สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมก้าวเง่า และผมคนนี้ก้าวครับก้าวง่าย ตอนนี้ก็มาถึงในจุดสุดท้ายนะครับไคลแม็กซ์ของวันนี้ ของเกม Friday Night Funkin' กับ week ที่ หก นะครับทุกคนสู้กับหนุ่มหล่อเท่ เซนไปโรสทอนรุ่นพี่ กุหลาบหนาม จะเป็นไงก็มาดูกันนะครับสกอร์ศูนย์ยังไม่ได้เล่นเลย แล้วก็มาเป็นกำลังใจกับผมด้วยครับทุกคนขอกำลังใจด้วยดูดดูดว่าแล้วกด enter โอ้โห โอ้ ผู้หญิงน่ารัก มาหารักแต่ ผู้ชายกับ โอ้ โอ้โหคำพูดหวานเลี่ยน เธอจะได้ใจใครไปครองนะปีปะปอบอันนี้นี่เราเหรอเนี่ย
Three, two, one, go!
มาแนว puppy love นะแกเนี่ย เยอะ เออตายแล้วตายแล้ว เยอะ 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 อืม เยอะ วู้ เอาดิ ไม่เบานี่สำหรับน้อยที่น่าเกลียด เออ เซนไป นี่แกเฉยพลาดแท้แล้วเนี่ย และฉันก็จะบีบไข่ของแกออกหลังจากที่แฟนของแก ฉันแล้วล่ะนะ น้อยแน่ ไม่มีวัน สรอกนะ ปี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 ปอบ
Three, two, one, go!
โอ้โห ดูพื้นหลังดิ มาละไอ้พวกนี้มันเผยท่าแท้แล้วคน เยอะ เอออย่าคนเมื่อกี้พลาดเมื่อกี้พลาด โอ้แย่ละแย่ละ เฮ้ย ฮู้ มาก๊อกสองแล้ว มา final แล้วสิเนอะ มารุ่นพี่หืม เอ๋อ นอนนี่ หัวระเบิดเกิดอะไรขึ้นเอ้า เชื่อมต่อโดยตรงกับมนุษย์หลังจากติดกันมานานแสนนาน และเธอและคนอื่นๆทั้งหมด ฉันจะทำให้พ่อของเธอชดใช้ในสิ่งที่เขาทำกับฉัน และคนอื่นๆ ตอนนี้พ่อนางเอกไปทำอะไรให้วะ ฉันจะโค่นแก และเชื่อมสมองของแกควบคุมร่างกาย คงไม่รังเกียจร่างกาย ของแกสินะที่โดนฉันยืมใช่ไหม มันยุติธรรมดี ใครวะเนี่ย
Three, two, one, go!
เออ เออ เย่ วิญญาณหลอน พระเอกโคตรโหดแข่งกับผีก็ได้ <laughs> แย่แล้วทุกคน ผมเริ่มตามไม่ทันละ โอ้โห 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 โอ้มันมันใช้เพลงของเซนไปทุกคน เพลงผสม เออ เย่ เป็นไงล่ะโค่นฉันไม่ได้หรอกสุดยอดนักแรปเปอร์เนี่ยแต่เป็นของฉันเท่านั้น วู้ฮู้ เย้ ก็ขอปิดตำนานเกม Friday Night Funkin' แต่เพียงเท่านี้นะทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องก้าวง่ายกับผมก้าวง่ายด้วยนะครับ เจอกันใหม่ เกมหน้าจะเป็นเกมอะไรก็รอติดตามต่อไปนะครับ เนี่ยเคลียร์แล้วคะแนนแสนสามสิบหก normal จบแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย